สวัสดีครับ ผมโจนป้นใจนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ DKS Update มาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ร้าน DKS ของเรามีสินค้าอะไรใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างครับ สู่บทสรุปสุดท้ายของวีรบุรุษแห่งสงครามในตำนานอย่าง Big Boss ที่ฟื้นกลับมาจากความตาย หลังจากที่ต้องบาดเจ็บจนโคม่าไปถึง 9 ปี คราวนี้เขากลับมาพร้อมไฟแค้นสุมทรวง เตรียมเอาคืนทุกคนที่ขวางทางเขา กับหน่วยรบใหม่ Diamond Dogs ปฏิวัติทุกแนวเกมลอบเร้นกับระบบการเล่นที่พัฒนาขึ้นอย่างมาก และเปิดกว้างแบบสุดๆ เปิดโลกของเกม Metal Gear ให้ไปสู่มิติใหม่และล้ำหน้ายิ่งกว่าเกมไหนๆในเดียวกันมากที่สุดในขณะนี้ DKS พร้อมเปิดมิติใหม่ให้กับเกมแนวลอบเร้นแล้วตั้งแต่วันนี้ ติดตามชมรายละเอียดการสั่งซื้อและอื่นๆได้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ
What goes around comes around.
มาถึงกันแล้วนะครับ กับแพ็กเกจสุดคุ้มจากเกม The Sims 4 ที่ทุกคนชื่นชอบในรูปแบบ bundle สุดคุ้ม ที่รวมเอาไอเทมแพ็คพิเศษหลากหลายรูปแบบเอาไว้ในราคาที่ชาวซิมอย่างคุณพอใจ เช่น Spa Day ที่รวบรวมชุดอุปกรณ์ในการผ่อนคลายสุดชิล Perfect Patio Stuff ที่จะเพิ่มพื้นที่ส่วนนอกบ้านให้สะดวกใช้สอยมากขึ้น และ Luxury Party Stuff กับอุปกรณ์ที่ทำให้ชาวซิมของคุณสนุกสนานกันอย่างข้ามคืนไม่รู้เบื่อ มาสร้างสีสันให้แก่ชาวซิมและการใช้ชีวิตให้สนุกสนานยิ่งกว่าเก่ากันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ มาระห่ำกันต่อนะครับกับดินแดนเถื่อนในเวสต์แลนด์กับยอดชายนายคนเถื่อนแม็กซ์ที่กลับมาพร้อมกับรถยนต์คู่ใจแมกนัมโอปัสและความคลั่งแค้นสุมเต็มอกห่อตะบึงไปในโลกหลังหายนะ ค้นหาทรัพยากรและเอาชีวิตรอดในแดนเถื่อน ไปสู่ที่ราบแห่งความสงบให้ได้ สั่งซื้อกับ DKS วันนี้นอกจากจะได้ราคาพิเศษแล้วก็มารับกันไปเลยครับกับ DLC The Ripper Part รถซิ่งสุดอลังการแซงทุกโค้งชนเละทุกที่ระเบิดความมันระห่ำแบบไม่เกรงใจน้ำมันในถังและความแห้งแล้งกันได้แล้ววันนี้กับราคาสุดพิเศษจาก DKS กันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ หายไปนานและเรียกร้องกันเข้ามามากจริงๆครับสำหรับเกมเกรียนเทพอัตโนมัติขวัญใจเกมเมอร์ผู้รักอิสระ ยังไม่สายเกินไปที่ได้สัมผัสกับเกมที่ดีที่สุดในโลกที่จัดเต็มทั้งกราฟิก ระบบการเล่นสุดมัน และโหมดออนไลน์ที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องไม่มีขาดตอนกับ GTA 5 ในรูปแบบของ Rockstar Social Code ที่ดีไม่แพ้ใน Steam เลยทีเดียว ถึงเวลาแล้วครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สัมผัสต้องได้ลิ้มลองกันสักที DKS จัดมาให้อีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ยังรอคอยกันอยู่แบบเต็มที่ไปเลย มาสนุกกันในโลกของเหล่าทรชนที่สรรหาความสนุกในเมืองลอสซันโตสกันได้แล้ววันนี้ครับ ยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับ รอให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ DKS นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ dks.in.th และแฟนเพจ digitalkeystore.com สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ